สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับ ครูเกตนะมีนิทานสนุกสนุกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ เห็นจากรูปแล้วนะ ต้องรู้แน่ๆเลยว่าเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนนี้แน่ๆเลยใช่ไหมแต่เอ๊ะเขากำลังทำอะไรอยู่นะ มีใครดูออกไหมเอ่ย ใช่แล้ว เขากำลังกอดตู้อะไรอยู่สักตู้หนึ่งซึ่งมีรูปเหมือนจดหมายอยู่ แปลว่าตู้นี้เป็นตู้จดหมายแน่ๆเลย แต่เอ๊ะทำไมเขามาจอดมากอดตู้จดหมายล่ะครับเด็กอยากรู้ไหมครับว่าเขาเป็นอะไรเขาถึงมากอดตู้จดหมายอ่ะ เขาคือเครื่องกอดผู้น่ารักนั่นเอง เฮ้ยดูนี่สิ ฉันมาแล้วนะ ฉันคือเครื่องกอด ฉันคือเครื่องกอด ฉันกอดได้เก่งที่สุด ไม่มีใครต้านทานกอดของฉันได้ กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ I'm a hug machine I'm the hug machine โหเขาบอกว่าเขาคือเครื่องกอด I'm the hug machine I'm แปลว่าฉัน hug แปลว่ากอด machine แปลว่าเครื่อง โอ้โห ทำไมถึงเป็นเครื่องกอดนะ เขาบอกว่าเขากอดเก่งมากเลยนะ เขากอดได้ดีที่สุดในโลกเลย และไม่มีใครเนี่ยจะต้านทานพลังกอดของเขาได้เลยนะ เพราะว่าเขาคือเครื่องกอดมหัศจรรย์ เขาบอกว่ากอดของเขาเนี่ยมีพลังพิเศษมากๆเลยนะครับ เด็กๆ ใครที่กำลังใจร้อนหรือยังโมโหอยู่เขากอดปุ๊บใจเย็นขึ้นมาทันทีเลย ใครที่เศร้าอยู่นะเขากอดปุ๊บเขารู้สึกดีขึ้นมาทันทีเลย หรือใครที่กำลังหดหู่หมดกำลังใจเขากอดปุ๊บมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยนะ เพราะเขาเป็นใครนะครับเด็กๆจำได้ไหม เขาเป็น กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ I'm the hug machine I'm the hug machine ถูกต้องแล้ว เพราะเขาคือเครื่องกอดนั่นเอง เฮ้ยฉันกอดทุกสิ่งทุกอย่างที่พบเจอได้เลยนะ ดูสิ เก้าอี้สนามฉันก็กอดได้ ตู้ไปรษณีย์แน่นอนฉันกอดอยู่แล้ว ต้นไม้ต้นใหญ่ฉันก็กอดได้ ไม่มีใครหนีฉันได้เลยนะ อืม โอ้โห แม้แต่เจ้าเบิ้มตัวใหญ่ตัวเนี้ย ฉันก็กอดได้นะ หรือจะเป็นเต่าตัวเล็กเนี่ยฉันก็กอดได้นะ ของนุ่มๆฉันก็กอดได้หรือของแข็งๆฉันก็กอดได้ ตัวยาวเฟื้อยฉันก็กอดได้หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมฉันก็กอดได้ด้วยนะ เพราะว่าเขาคือใครครับ ใครอะไรนะอีกทีสิ กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ I'm the hug machine I'm the hug machine ใช่แล้ว ฉันคือเครื่องกอดดูสิเจอน้องร้องไห้แงแงอยู่นะ เป็นโอกาสของฉันเนี่ยใช้พลังวิเศษเนี้ยไปช่วยน้องกันดีกว่าปุ๊ดพอกอดน้องปุ๊บน้องหยุดร้องไห้เลยภารกิจสำเร็จแล้วว้าวโอ้โอ เจอเพื่อนใหม่ตัวอะไรเนี่ยลูกตัวอะไรอ่ะฮะ ใช่แล้วลูกเม่นมันแหลมใช่ไหมจะกอดได้ไหมนะจะกอดเม่นได้ไหมนะเด็กๆคิดว่ากอดเม่นไหมครับจะกอดวิธีไหนดีนะเราช่วยกันคิดดูซิจะกอดวิธีไหนดีนะ อืม ลองดูสิว่าเครื่องกอดจะกอดด้วยวิธีไหนนะ เป็นโอ้โหอย่างนี้นี่เองเพราะว่าเขาคือ กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ I'm the hug machine I'm the hug machine นี่ไงล่ะฉันคือเครื่องกอดฉันวิธีกอดทุกอย่างได้หมดเลยโอ้โห มาดูกันสิว่าโอ้โหถ้าเจ้าปลาวาฬตัวใหญ่ฉันจะกอดได้ไหมนะ เพื่อนๆคิดว่าฉันจะมีวิธีการไหนเนี่ยที่กอดปลาวาฬตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ลองดูสิจะกอดด้วยวิธีไหนนะ ลองทายกันลองทายกันลองทายกัน วิธีไหนนะเนี่ยโอ้โห อ๋อวิธีนี้นี่เองขึ้นสะพานขึ้นกระไดแล้วก็สไลด์กอดทั้งตัวเลยเพราะว่าฉันน่ะคือเครื่องกอดนะ โอ้ต้องเติมพลังแล้วแหละกอดมาเยอะทั้งวันแล้วต้องหม่ำข้าวเยอะๆต้องกินข้าวเยอะจะได้พลังไปกอดคนอื่นได้หมดเลยอ่ะตอนเนี้ยท้องอิ่มแล้วนะเด็กๆก็กินข้าวทุกมื้อใช่ไหมครับโอ้เยี่ยมยอดมากๆเลยพอท้องอิ่มพลังแล้วไปดีกว่าไปกอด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 กันทั้งหมู่บ้านเลยดีไหม นะครับถ้าเป็นช่วงปกติแล้วก็กอดได้นะแต่ถ้าเป็นช่วงโควิดอย่างเงี้ยเราส่งใจไปกอดเราหาวิธีการทำท่ากอดแบบไม่ต้องโดนตัวกันก็จะดีนะเด็กๆเพราะว่าเขาคือใครเขาคือใครนะ เครื่องกอดกอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine and the hug machine โอ้ กอดทั้งวันเลยกอด ฮ่า หมดแรงแล้วเหนื่อยชะมัดเลยเนี่ยวันนี้กอดเยอะแยะมากๆทำภารกิจเสร็จสิ้นไปเยอะมากๆเลยเครื่องกอดอ่ะหมดแรงแล้วแหละไม่รู้จะกอดอีกไหมนะแรงหมดแล้วทำยังไงดีครับเครื่องกอดหมดแรงแล้วแต่เอ๊ะ มือใครนะยื่นออกมา เย้แม่จ๋าช่วยกอดเครื่องกอดหน่อยสิจ๊ะว้าพอแม่กอดเครื่องกอดนะเครื่องกอดก็มีพลังกลับมาใหม่เหมือนเดิมเลยแม้แต่เครื่องกอดเองอ่ะก็ต้องการการกอดจากคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะครับกอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine and the hug machine นั่นแหละครับเด็กๆนั่นคือภารกิจของหนุ่มน้อยเครื่องกอดผู้น่ารักและเราล่ะครับลูกเด็กๆทุกคนล่ะครับ ครูเกตรู้ว่าที่บ้านเด็กๆกอดคุณพ่อคุณแม่ได้แน่นอนเลยเพราะอยู่บ้านเดียวกันและมีอะไรอีกไหมนะที่เด็กกอดบ้างยามอยู่บ้านนอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วอ่ะมีของรักมีของหวงเราไหมนะที่เราชอบกอดมากเลยเอ๊ะแล้วถ้าเราอยากจะกอดคนอื่นที่อยู่นอกบ้านไกลๆซึ่งตอนนี้กอดไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมเราจะมีวิธีการส่งความกอดไปยังไงดีนะให้เขารับรู้ว่าเราก็คิดถึงเขาเหมือนกัน เด็กๆลองคิดดูนะครับแล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันนะว่าเครื่องกอดที่น่ารักของคุณครูอ่ะจะมีวิธีการกอดหรือมีสิ่งของใดที่กอดเยอะแยะขนาดไหนเดี๋ยวเจอกันนะครับ ฉันกอดได้เก่งมากฉันกอดได้ดีที่สุดไม่มีใครต้านทานกอดของฉันได้
กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine And the hug machine กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine And the hug machine กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ The hug machine
จุ๊บด้วย And the hug อันนี้กอดของแม่
And the hug machine กอดของฉัน The hug machine กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine And the hug machine
ฉันกอดได้เก่งมาก ฉันกอดได้ดีที่สุด ไม่มีใครต้านทานกอดของฉันได้
กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine And the hug machine กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine And the hug machine กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine And the hug machine กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine And the hug machine
ฉันกอดได้เก่งมาก ฉันกอดได้ดีที่สุด ไม่มีใครต้านทานกอดของฉันได้
กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ And the hug machine And the hug machine กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้ม ได้ I'm the hug machine. I'm the hug machine. กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ I'm the hug machine. I'm the hug machine. กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ I'm the hug machine. I'm the hug machine.
ฉันกอดได้เก่งมาก ฉันกอดได้ดีที่สุด ไม่มีใครต้านทานกอดของฉันได้
กอดของฉันทำให้คนใจเย็น กอดฉันสร้างกำลังใจ กอดของฉันทำให้เขายิ้มได้ I'm the hug machine. I'm the hug machine.